โอ้โห ยอดเลย ผัดเผ็ดกึ๋น สุดยอดเลย เครื่องครับ พริกแกงปลา ใบมะกรูดฉีกมะเขือ พริกไทยสด กระชาย ว้าว ใบกระเพรา หยอดน้ำมัน ร้อนเลย ผัดพริกแกงปลา หอมหอม
ผัดพอหอมแล้วก็เอา กึ๋นลงครับ
พริกแกงหอมแล้ว กึ๋นลงแล้วครับวันนี้ผัดให้สุก ปรุงเครื่องครับ ผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอยครับ น้ำปลา คลุกเคล้าเข้าเครื่อง เหยาะน้ำหน่อยหนึ่ง ใส่เครื่องครับ ใบมะกรูดฉีก มะเขือ พริกไทยสด กระชาย คลุกเคล้าเข้าเครื่อง ขั้นตอนสุดท้าย ใบกระเพรา นี่ คลุกเข้าเครื่อง ว้าว อือหือ very good เสร็จเรียบร้อยอือหือ อือหือ ยอดเลย